เนี่ยรวมส่ง
โป้ยเซียนนะครับ วันนี้จะถ่ายให้ดูเฉพาะ ชื่อเติมเงินนะครับ ดูดอกเขาใหญ่สวยมาก เติมเงิน เวลาดูแลโป้ยเซียนรดน้ำโป้ยเซียนนะครับ อย่าให้โดนดอกนะครับ สวยมาก วันนี้เฉพาะเติมเงินทั้งหมดนะครับ แต่ละกระถาง FC ก็จะ
ส่ง 500
สวยๆแบบนี้นะครับ รวมส่ง และก็เก็บปลายทางด้วยนะครับ กระถางละ500 บาทนี่ เพื่อความสะดวกของ FC เลยนะครับ ชื่อเติมเงินนะครับ
ขนาดกระถางใหญ่แล้วนะ
กระถาง12
11 นิ้ว
11 นิ้ว กระถาง11 นิ้วนะครับ โอ้สวยมาก ให้ดูเฉพาะชื่อเติมเงิน
แชมป์งานสวนหลวงปีที่แล้ว ปีก่อน ปี
66
6
65ป่ะ
65
65เติมเงินเติมเงิน ประกวดที่ไหนก็ได้แชมป์ตลอดนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันเมื่อเป็นจำนวนแล้ว
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะครับ ดูครับสวยมาก รวมส่งนะครับ แล้วก็เก็บปลายทางด้วยกระถางละ500 บาท ชื่อเขาชื่อว่าเติมเงิน ขอบคุณครับ ขอบคุณ